คุณอำไพสวัสดีจ้า กับข้าวทำเองของคุณอำไพมื้อนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆทำง่ายๆแสนอร่อยคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูผัดแตงใส่ไข่หรือว่าผัดไข่ใส่แตงเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนำเด้อจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็ไปได้บักแตงมาแต่ตลาดเนาะจ้า ซื้อมาถุงนี้ก็ยี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง เฮาก็เอามาล้างทำความสะอาดเนาะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอามาซอยเป็นตอนบางๆตอนน้อยๆแบบนี้จ้ะพี่น้อง คุณอำไพสิบ่ปอกเปลือกเด้อจ้า เพราะว่าเปลือกเพิ่นก็บ่ได้แข็งแรงจ้ะพี่น้อง ซอยเสร็จแล้วก็ใส่จานพักไว้ซะก่อนจ้า บัดนี้เฮาก็มาทุบกระเทียมล่ะจ้ะพี่น้อง กระทะนี้คุณอำไพก็ใส่กระเทียมหัวหนึ่งเลยจ้า คุณอำไพก็ทุบๆๆแล้วก็ปอกเปลือกเพิ่นแล้วก็เอาไปล้างแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็เอามาสับหยาบๆไว้แบบนี้จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็มาตั้งกระทะเนาะจ้า จุดเตา ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้ะพี่น้อง น้ำมันเฮาก็แกว่ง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 ในกระทะแหน่จักหน่อยจ้า พอน้ำมันเฮาร้อนแล้วเฮาก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยจ้า คุณอำไพก็สิเจียวกระเทียมจนว่าเพิ่นสุกหอมเหลืองพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง พอกระเทียมเฮาสุกเหลืองดีแล้วเฮาก็ใส่แตงกวาของเราที่ซอยไว้ลงไปเลยจ้า คุณอำไพใส่บักแตงลงไปแล้วเฮาก็สิผัดจนกว่าบักแตงของเฮาสิสุกดีพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็สิผัดไปเรื่อยๆเนาะจ้า น้ำบักแตงเพิ่นก็ยังบ่ออกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหม้อเฮาสิไหม้ คุณอำไพก็สิเติมน้ำลงไปแหน่จักหน่อยจ้า ในส่วนของไข่คุณอำไพใส่เป็นไข่ไก่ห้าฟองจ้ะพี่น้อง ห้าฟองหรือว่าห้าหน่วย คุณอำไพใส่เป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งเด้อจ้า เฮาก็เอามาตอกใส่ถ้วยไว้แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง บาดนี้กลับไปหากระทะของเฮาเนาะจ้า เฮาก็สิมาเคี่ยเคี่ยเคี่ยบักแตงออกแหน่จักหน่อยจ้า ให้เพิ่นว่างตรงกลางเนาะ เฮาก็เทไข่ของเฮาลงไปเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็รอเพิ่นฟดออบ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 ให้ไข่เฮาสุกแหน่จักหน่อยจ้า เฮาก็คนตะล่อมตะล่อมไข่ตีตียียีแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องขยันคนแหน่จักหน่อยจ้า เดี๋ยวมันสิติดก้นหม้อเนาะจ้า บาดนี้คุณอำไพก็สิผัดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็เติมน้ำลงไปเพิ่มอีกจักหน่อยจ้า บาดนี้เฮาก็สิมาปรุงรสด้วยน้ำตาลจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงนัวจ้ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ส่วนคุณอำไพบ่ขาดจ้า แล้วก็ใส่รสดีหมูลงไป ซอสฝาเขียว ตามด้วยซอสหอยจ้ะพี่น้อง ปรุงรสเสร็จแล้วเฮาก็ทำการคนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันล่ะจ้ะพี่น้อง หม้อก็เกือบไหม้เด้อจ้านี่ขนาดเฝ้าอยู่ตลอดจ้ะพี่น้อง กระทะรุ่นนี้เพิ่นก็สิบางแหน่จักหน่อยจ้า ต้องหมั่นคนแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็รอให้ไข่เฮาสุกอีกจักคราวหนึ่งจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็ผัดมาสักพักหนึ่งเนาะจ้า ไข่ของเฮาก็สุกดีแล้ว บักแตงก็สุกดีแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดแตงใส่ไข่ หรือว่าผัดไข่ใส่แตงเนาะจ้ะพี่น้อง กับข้าวเมนูบ้านๆเฮ็ดง่ายๆแต่อร่อยจ้า คุณอำไพก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง คันชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนำจ้ะพี่น้อง กดติดตามคุณอำไพไว้ เดี๋ยวคุณอำไพสิหากับข้าวเมนูบ้านๆทำง่ายๆแต่อร่อยมาสู่เบิ่งอีก คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า